กลุ่มคนรักสุนัขโคราชจำนวนกว่า ห้าสิบ คนนัดรวมตัวบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัด เพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับเจ้าโจโก้ สุนัขพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้ ที่ถูกเจ้าของเป็ดใช้มีดฟันเข้าที่หน้า และถูกผู้ใหญ่ดำใส่กระสอบพาไปฆ่า โดยขณะนี้หาซากไม่พบในพื้นที่จังหวัดสกลนคร ต่อมาตำรวจได้แจ้งข้อหาและปล่อยตัวผู้ใหญ่ดำไปแล้ว เพราะไม่มีพฤติกรรมหลบหนี นางสาวอรรถกรเจริญสุขแกนนำกลุ่มคนรักสุนัขโคราชกล่าวว่า กลุ่มคนรักสุนัขโคราช ขอให้ตำรวจสรุปสำนวนส่งฟ้องด้วยความโปร่งใส ไม่เข้าข้างผู้กระทำผิด และเป็นการขอความเมตตาต่อสัตว์ที่ไม่สามารถพูดได้ ทั้งนี้หากตำรวจสรุปสำนวนเสร็จ คดีจะถูกส่งฟ้องและตัดสินภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง หลายคนกลัวว่าข้อมูลสำนวนส่งฟ้องจากตำรวจ อาจถูกบิดเบือนไปจากปากของผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งอาจส่งผลต่อคำตัดสินของศาลและบทลงโทษ